ความสำเร็จมันถูกซ่อนอยู่ในความล้มเหลวนะ ความสำเร็จมันซ่อนอยู่ในความเข้าใจผิด ความรวยมันซ่อนอยู่เบื้องหลังความ ยากจน ถ้าเราสามารถคลี่คลายมันได้ด้วยความจริง ไม่ใช่พยายามให้มีเงินมากขึ้นอย่างเดียว คุณต้องได้ความจริงด้วยความสุข คุณจึงจะเอาชนะภาพมายาได้ แต่ถ้าจะให้ผมมาแบบว่า พูดเป็นข้อๆ ผมก็ รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้มีสคริปต์แบบนี้ ผมก็ต้องถามตัวเองว่าผมสอนความจริงหรือผมสอน เพื่อที่จะให้คนคุ้นเคยแบบเดิม แล้วก็รู้สึกว่ารู้แล้วเชื่อแล้ว แต่ความท้าทายที่สุดก็คือเอาไปใช้กับชีวิตไม่เป็น ถ้าคุณเอาสิ่งที่คุณเก็ตใช้กับชีวิตไม่เป็นเนี่ยผลลัพธ์มันช้าครับ ทั้งที่เรามีศักยภาพและความสามารถที่เราจะเร่งสปีดได้กว่านี้ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาละ สอนรอบไลฟ์สด2ครั้ง เพราะว่าการสอนที่ผมได้ผลที่สุดคือสอนตอน จูน มันจะไม่ผ่านความคิด มันจะเป็นกระแสที่เข้าไปทำการในใจของผู้ฟังผู้เรียน และจึงฟังย้อนได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สิ่งที่ถ่ายทอดมา มันจะมี2 Channel Channel แรกคือคำพูดภาษาไทย Channel ที่2คือคลื่นจิต การทำคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยมันคือการตกผลึก ผ่านชีวิตมาเดือน 2 เดือน รู้สึกว่า ต้องทำเรื่องนี้แล้ว เพราะโลกเปลี่ยนไป มนุษย์จะต้องได้รับสายสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมก็จะรู้สึกตระหนักรู้บางเรื่องขึ้นมาก่อน แต่มันก็ เป็นการตระหนักรู้ในระดับที่ ยังไม่เติบโตมากพอที่จะทำเป็นคอร์สได้ ผมก็ต้องให้เวลาตัวเองในการใช้ชีวิตแล้วก็อยู่กับความรู้สึกนั้น นะนี่คือสิ่งที่ผมฝึกมาเป็นโค้ชจูนจิต ไม่เคยมีการเขียนกระดานดำนะฮะที่ผมเรียนมาไม่เคยมีการเขียนกระดานดำไม่เคยมีการสอนแบบอธิบายด้วยคำพูด เพราะว่าผมเลือกที่จะเรียนในแบบนั้น ผมเลือกที่จะเป็นโค้ชในแบบนั้น ซึ่งมันต้องทะลวงสิ่งเหล่านี้ออก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ท้าทายทั้งต่อมนุษย์ทั้งต่อตัวเอง ซึ่งเป็นคนที่คิดมากแบบสุดๆ มันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องให้เวลา คลุกอยู่กับสิ่งนี้5 ปี 6 ปี ถ้ารวมนับกับที่ ร่วมทำกับโค้ชตุ๊กตา ร่วมทำบริษัทยกจิตยกใจเนี่ยก็ จะเข้าปีที่3ก็เป็น10 ปีละ10 ปีกับการทำอะไรที่แบบไม่ชัดนะฮะแต่แค่รู้สึก อย่าปล่อยให้ความคิดที่บอกไม่ชัดเนี่ยมาบงการชีวิตคุณ ถ้าเมื่อไหร่คุณทลายไปจนถึงความรู้สึกความรู้สึกนั่นแหละความรู้สึกเป็นตัวที่ทำงานร่วมกับกฎแรงดึงดูดนะฮะ ถ้าคุณใช้ความรู้สึกเป็น ให้หัวใจนำทาง มันจะมีวิธีการมันจะมีไอเดียแต่คุณต้องลงมือทำ พูดแล้วทำ ถ้าไม่ทำอย่าพูดถ้าคิดว่าทำไม่ได้อย่าพูด ถ้าคิดว่าลังเลสงสัยอย่าพูดเก็บเอาไว้อย่าพูด ถ้าพูดแล้วมันจะเคยตัว พูดแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าพูด อยากได้อะไรอ่ะแล้วเราพูดออกมาแล้วเราไม่ทำทั้งที่รู้ว่าทำแล้วมันจะได้ คุณกำลังทำให้ระบบจิตเสียหายและมันจะเป็นระบบจิตที่มันไม่สอดคล้องกับกฎแรงดึงดูด แต่เราห้ามใจไม่ได้ที่เราจะพูดที่เราจะประกาศตัวบอกสิ่งที่ต้องการมันอัดอั้นตันใจ พลังที่มันอัดอั้นตันใจก็คือเราพูดแล้วเราไม่ทำเราพูดแล้วเราแบบกองมันไว้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมจะส่งไปรษณีย์ส่งพัสดุอะไรไปให้บ้านที่อุบลเนี่ย บางทีปาไป2 อาทิตย์มันก็ยังวางอยู่บนโต๊ะ อึดอัดใจแต่ไม่รู้ตัวว่าอึดอัดใจ เราอยู่กับความอึดอัดใจจนรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกับเรา เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบว่า คือคุณไม่รู้สึกว่าคุณอึดอัดใจแต่ในจิตใต้สำนึกของคุณ มันคุ้นเคยกับความอึดอัดใจ เหมือนเรากินเผ็ด เราก็จะบอกว่า ไม่เผ็ดแต่คนที่ไม่กินเผ็ดโคตรเผ็ด แต่คนที่ชอบรสชาตินั้นมันคุ้นเคยไปแล้ว ถามว่ามันร้อนในปากไหมมันก็แสบปากแล้วมันก็ร้อนในปากเหมือนคนไม่กินเผ็ด แต่ความคุ้นเคยทำให้เขาอยู่กับความทรมานแบบนั้นได้ แล้วมองว่าเป็นเรื่องสนุกเรื่องดีงั้นความทุกข์ก็เหมือนคนกินเผ็ดก็มีคนกินเผ็ดเต็มโลก แต่ไม่ได้หมายความว่า คนไม่กินพริกไม่กินเผ็ดเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเรื่องกินพริกเท่านั้นเอง แล้วก็รู้สึกว่าความคุ้นเคยเนี่ย มันทำให้มวลมนุษย์เนี่ยมันติดอยู่กับสิ่งนั้นไม่น่า จะต้องไปเรียนโค้ชจูนจิต5 ปี 6 ปีออกมาแล้วตอนที่ทำคอร์สดันทำในช่วงวิกฤตโลกเลยไม่ใช่วิกฤตธรรมดา <laughs> ไม่ใช่วิกฤตที่แบบว่าใครๆก็ขายของเหมือนกันไม่ใช่วิกฤตที่แบบว่าโอ้โหตอนนี้น้ำท่วมเริ่มต้นทำคอร์สในช่วงวิกฤตโลกเลยเป็นความสนุกว่าผมย้อนกลับไปมันก็เป็นความสนุกมันก็เป็นความมันนะถ้าเราใช้ชีวิตเป็นเนี่ยคือใช้ความรักความสุขนำทางแต่ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยใช้ความทุกข์นำทาง ก็ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องกินพริกแล้วกัน ถ้าเมื่อไหร่ยังซีดปากอยู่ยังโอ้ยแสบปากอยู่ทำไมเรามีความสุขกับอาการแบบนี้ ทุกคนมีอาการแบบนี้หมดเลย แล้วมันจะมีจุดที่มันสำคัญสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันรวยช้า